อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox ใน part ที่ 6 แล้วนะครับ part นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาทำฟาร์มกันดีกว่านะครับโดยที่ผมจะทำฟาร์มด้านล่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่อยากไปรบกวนด้านบนนะ <laughs> มันจะยุ่งยากนะครับไหนๆแล้วก็มีที่ด้านล่างไว้ทำฟาร์มเล่นๆแล้วนะครับ อย่างแรกเรามารู้จักกันการทำฟาร์มกันก่อนแล้วกันนะครับ เราจะต้องใช้บล็อกหญ้านะครับในการปลูกพืชที่เราอยากจะปลูกนะครับนี่ โอเคแล้วก็พืชที่ผมเลือกจะปลูกนะครับเป็น carrot seed เนาะ สาเหตุที่ปลูก carrot seed เพราะว่า มันถูกและคุ้มค่าที่สุดนะครับมันถูกและก็คุ้มค่าที่สุดนะครับเพราะว่าไอ้เมล็ด seed มันอะถูกกว่าไอ้เมล็ด onion นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ย ได้ก็พอๆกันครับ 1,000 ผลเนี่ย มันจะ ถูกกว่ากันอยู่แค่ 5,000 เองนะครับซึ่งมันแบบ ต้นทุนถูกกว่าแต่กำไรพอๆกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะปลูกแครอทก็แล้วกันนะครับทีนี้เอา stone มาด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับถ้าเราเอา carrot seed เนี่ยวางไปเลยนะครับมันจะวางไม่ได้เนาะทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเราจะต้องพรวนดินก่อน นะครับแล้วก็เราก็จะวาง carrot seed ไป แบบนี้นะครับผม แล้วก็ผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำว่า ควรทำหรือไม่นะครับอันนี้แล้วแต่คนนะ ถ้าเกิดว่ารวยมากก็ทำก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่รวยเนี่ย ผมว่าไม่ต้องทำดีกว่านะมันไม่คุ้มเลยนะครับ นั่นก็คือสปริงเกิลนะครับนี่วางไว้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ สปริงเกิลนะครับถ้าเราวางไว้เฉยๆเนี่ยมันจะขึ้นฟ้องว่า ไม่มีน้ำนะครับ ให้เรา วางไอ้นี่ครับ ที่รองน้ำฝนนะครับนี่ ไว้ใกล้ๆนะครับตรงไหนก็ได้นะแต่ว่าอยู่ในรัศมีของมันนะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ย พอมันรองน้ำฝนได้นะครับเนี่ย มันก็จะรดน้ำเองอัตโนมัตินะครับ ส่วนสปริงเกิลเนี่ยรดน้ำได้ไกลแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะ โอเคผมยืด ระยะออกมา2ช่องนะครับสปริงเกิลก็จะไม่ลดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะลดน้ำให้ทั้งหมดแค่8ช่องรอบตัวมันเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสร้างเนี่ย ก็ผมว่าไม่ควรนะครับเพราะว่ามันแพงมากเห็นปะ เนี่ยมันลดได้แค่นี้นะครับ8ช่องรอบตัวมันเท่านั้นนะครับ อ่ะอันนี้ก็เรื่องของสปริงเกิลนะ แล้วก็อย่าลืมเอาน้ำมาด้วยนะครับนี่เห็นปะ เนี่ยพอมันลดปุ๊บน้ำมันจะหายไปนะครับ ประมาณนี้นะมันทำให้พืชโตเร็วขึ้นก็จริงครับแต่ว่า มันเปลืองนะเพราะว่าอันนี้มันใช้ crystallized iron ในการทำนะครับ โอเค ทีนี้มาดูในเรื่องของโทเทมกันบ้างดีกว่านะครับวันนี้ผมมี โทเทมแครอท นะครับทั้งหมด9อันนะครับ โทเทมเนี่ย เราสามารถที่จะวางไอ้นี่ได้ไหม conveyor belt นะครับหรือว่าสายพานนะครับ ไว้ที่ใดที่หนึ่งเดี๋ยวก่อนนะวางผิดด้าน โอเคถ้าวางแบบนี้นะครับ พื้นรอบนอกเนี่ยมันเป็นหินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าแครอทโทเทมอะครับมันจะไม่ปลูกและเก็บเองอัตโนมัติเหมือนกับพวกเหล็ก นะครับเราจะต้องวางไว้ข้างบนพื้นที่ที่มันเป็นดินด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น ผมเอานี้ออก แล้วผมก็วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาโทเทม แล้วก็เอาโทเทมนะครับวางไว้แบบนี้ แล้วก็เอาสายพานมาวางครับ แบบนี้นะครับ เวลาที่ไอ้แครอทโตนะครับโทเทมเนี่ยจะทำการเก็บแครอทตรงนี้ครับแล้วก็ไหลออกมาทางสายพานตรงนี้ให้เราเก็บนั่นเองนะ เอาล่ะตอนนี้แครอทผมเริ่มโตแล้วนะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ สิ่งนี้นะครับ มันก็คือปุ๋ยนั่นเองนะ ที่เราพูดกันใน part เก่าๆนะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เก็บด้วยโทเทมนะเราเป็นคนเก็บเองนะครับการวางปุ๋ยลงไปเนี่ย ถ้าเราใช้มือเก็บหรือว่าเราใช้เคียวในการเก็บนะครับปุ๋ยมันจะหายเว้ย นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใช้มือเก็บใช้โทเทมเก็บครับ ปุ๋ยมันจะไม่หายไปครับมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำฟาร์มอัตโนมัตินะครับก็สามารถใส่ปุ๋ยได้นะก็ถือว่าประหยัดปุ๋ยพอสมควรนะครับทีนี้แครอทมันไหลออกมาแล้วใช่ไหมเรามาเก็บแครอทกันนะครับ แครอทเนี่ยมันจะเขียนว่า oily carrot นะครับเดี๋ยวมาดูหน้าตามันเป็นยังไง นะครับ oily carrot หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนี่ มันจะเป็นแครอทที่เลอะน้ำมันนะครับมาจากพวกโรงงานพวกนี้นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยเราจะต้องทำยังไงครับเราจะต้องไปที่โต๊ะ craft ครับเอาละเรามาถึงโต๊ะ craft แล้ว มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องสร้างขึ้นมานะครับนี่คือ washing station นะครับนี่ คือเครื่องล้างนะครับเครื่องล้างอัตโนมัตินะครับ ซึ่งไอ้เครื่องล้างยังไม่อัตโนมัติมันจะมีเครื่องล้างอัตโนมัติด้วยอยู่ด้านล่างนะนี่นะครับคือเครื่องล้างอัตโนมัตินะครับ เรามาดูเครื่องล้างแบบแมนนวลกันก่อนนะครับนี่ เราจะต้องหา pearl ครับ pearl ทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับอ่ะวิธีการหา pearl นะครับ ทีแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหายังไงนะ เราจะต้องมี wooden fishing rod ก่อนนะก็คือไอ้เจ้า เบ็ดตกปลาของเรานะครับ นี่เบ็ดตกปลานี้นะครับ เราไปตกปลาเลยครับ แล้วก็ตกปลาให้ถึงเลเวล 20 นะครับ นี่เลเวล fishing ผมเกิน 20 แล้วเห็นปะ เราจะได้ เหยื่อนะครับมาแล้วก็ได้เบ็ดที่มันเป็นเหล็กนะครับ สามารถ craft ได้นะครับ นี้เราก็ไปที่ตกปลาของเราเลย โอเคแล้วก็มาถึงบ่อตกปลาใน hub แล้วนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือคลิกไปที่ไอ้ถุงนี้นะแล้วโดดลงไปในน้ำเลยครับ แล้วก็กดใช้มันอย่างนี้เห็นไหมมันจะโปรยอาหารใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกเบ็ดมาเลยครับ มันใช้ได้กับเบ็ดเหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็โยนไปเลยครับอย่างนี้นะ มันเขียนว่าใช้เวลา ได้แค่ 30 วินาทีนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามัน 30 วินาทีหรือเปล่ายังไงนะ นะครับ เนี่ย แล้วก็แนะนำนะครับ ให้อยู่ในน้ำไปเลยนะครับ เพราะว่ามันตกง่ายกว่านะ ครับ จับมา โอเคนะครับ แล้วก็ตกไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ pearl นะ เนี่ยพอหมด 30 วิครับ เราก็ต้องมากดใหม่นะ แบบนี้เห็นปะ ผมอยู่ในน้ำอาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับ เมื่อกี้นี้ เนี่ยได้ pearl แล้วครับ เนี่ยเห็นปะ วิธีการหา pearl นะครับ หาแบบนี้นี่เองนะ โอเค เฮ้ยโหได้อะไรมาไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ อ่ะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ สิ่งที่จะได้มาจากการตกปลานะครับ ตรงนี้นะ เราก็จะได้ไอ้นี่มานะครับ นี่ อันนี้คือผมยังไม่รู้นะว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ แต่ว่าเห็นมัน สามารถกดเรียนได้กดเรียนได้นะครับ เดี๋ยวผมลองกดดูแล้วนะ เนี่ยเฮ้ย มันเรียนหรือมันกินเข้าไปมั้ยเนี่ย เฮ้ยใช้ได้อันเดียวครับ แล้วผมก็มีอันใหญ่อีกอันนึงนะที่ตกมาได้นี่นะ ก็สามารถเรียนได้เหมือนกันนะ โอเคเป็น Fish Tank Blueprint นะครับ น่าจะเป็น Blueprint การสร้าง อะไรถังปลาใช่ไหมมันตู้ปลาประมาณนั้นนะครับ โอเค กลับบ้านนะครับ หลังจากที่เราได้ pearl เสร็จแล้วนะครับ ก็กลับมาที่โต๊ะ craft นะครับ เราสามารถที่จะ craft สิ่งนี้ได้นะครับ เมื่อมี pearl 3อันนะ ผม craft มาเสร็จแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ นอกจาก pearl เราต้องมีไม้เมเปิลด้วยนะครับ 100 อันนะ ก็ iron 30 อันนะครับ craft มาเลยนะครับ นี่ สิ่งที่ drop มาจาก การตกปลาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ยังมีอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้นะครับ เป็นใบพัดนะ ตรงนี้นะครับ 1 อันซึ่งผมมีด้วยนะครับ ผมอาจจะอยากสร้างลองดูนะ ผมสร้าง iron rod มาก่อน Steel rod ไม่ iron rod โอเคครับ steel rod มาครับ อ่ะแล้วผมมาลองสร้างอันนี้ให้ดูนะครับ มันเป็นเครื่องล้างผักอัตโนมัตินะ นี่ครับหนึ่งอันเลยนะครับ โอเคเราได้เครื่องล้างอัตโนมัติมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาทำทางตรงนี้นะ ทำทางไปเลยนะครับชึบชึบ แล้วก็เอาสายพานมาต่ออันนึงนะครับเพื่อส่งถ่านเข้าเครื่องนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็โทเทมถ่าน เฮ้ยวางอันนี้ก่อนวางเครื่องล้างก่อนนะครับ เครื่องล้างต้องดูดีๆนะว่าลูกศรมันชี้ไปทางไหนนะ โอเคแบบนี้นะครับแล้วก็วางโทเทมถ่านอ่ะวางแบบนี้เลยนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ทุบออกก็ได้ โอเคแครอทมันมาแล้วนะครับที่เครื่องนี้นะ ทีนี้ก็รอถ่านในการทำนะครับ โอเคถ่านไหลเข้าไปแล้วนะครับก็จะได้แครอท แบบนี้นะ ได้แครอทสะอาดมานะครับแบบนี้นะ ก็ถือว่าล้างเร็วอยู่นะครับแต่ว่า ตัวถ่านนี่มัน ช้านิดนึงนะ โอเคมันก็ยังเผาอยู่นะอันนึงเผาได้นานอยู่ก็โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับระบบมันเป็นแบบนี้นะทีนี้เรามาลองล้างแบบแมนนวลกันดูบ้างนะครับ ผมมีเครื่องล้างแมนนวลนะครับอันนี้นะ แบบล้างด้วยมือ โอเค วางตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ แครอททั้งหมดนะครับนี่ก็กดไปเลยนะครับมันล้างได้ทีละ100 อันนะ ครับไปเลยเห็นไหม ครับ ครับล้างได้ทีละ100 อันนะ ก็ถือว่า เยอะอยู่นะครับ อ่ะ70แบบนี้ครับอันนี้ก็คือเครื่องล้างแบบด้วยมือนะครับ แต่ผมว่า ไอ้เครื่องล้างแบบนี้มันก็โอเคนะแบบล้างอัตโนมัติเลยแล้วก็เดี๋ยวเราทำกล่องมาเก็บไว้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็ข้อควรรู้สำหรับมือใหม่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเหมือนผมนะผมไม่รู้นะทีแรกนะครับการ ทำฟาร์มด้วยโทเทมนะครับมันจะไม่ได้เมล็ดพืชกลับมานะ ผมก็ทำตั้งนานนี้ไม่เห็นมีเมล็ดพืชเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยสมมติว่ามัน พอมันถูกเก็บไปนะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเองใช่ไหม ไปเรื่อยๆนะครับมันก็ ไม่ได้เมล็ดพืชเพิ่มนะ มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทำระบบอัตโนมัติในแบบของเรากันบ้างดีกว่านะครับ อย่างแรกผมจะต้องวางในเรื่องของกล่องก่อนนะ กล่องที่ผมอยาก จะเก็บของ เดี๋ยวนะหากล่องก่อน โอเคทีนี้เราต้องเอากล่องวางก่อนนะครับผมอยากได้ สักประมาณ อ่ะตรงนี้แล้วกันนะครับนี่คือ กล่องของเรานะครับแล้วก็ต่อด้วยเครื่องล้างอัตโนมัติโอเคต่อด้วยเครื่องล้างอัตโนมัตินะครับแล้วก็ ต่อด้วยโทเทมอันนี้จะเป็นโทเทมถ่านนะครับ1อัน อ่ะ แล้วก็จะเป็นสายพานสัก2อันแล้วกันนะครับแบบนี้นะ แล้วผมก็ต่อยอดมันขึ้นไป แล้วต่อบล็อกสูงขึ้นมาจากพื้นนะครับให้พ้น coal totem นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ จัดไปเลยให้มันสูงขึ้นจากพื้นนะ แบบนี้นะครับนี่ แล้วเราก็เอาบล็อกดินมาครับบล็อกดิน นี่แบบนี้นะ แล้วผมก็จะเอาสายพานเนี่ยหันหน้าลงรูให้หมดนะครับ โอเคหลังจากวางสายพานหันหน้าลงรูเสร็จแล้วครับก็ วางแครอทโทเทมนะครับแบบนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ต้องทำการพรวนดินครับ เพื่อที่จะเอาแครอทไปลงนะ แล้วก็เอาเมล็ดแครอท seed มาวางเลยครับ อ่ะแล้วก็ ระบบก็จะเสร็จประมาณนี้นะก็คือเสร็จแล้วนะครับนี่ หลังจากที่มันโตนะครับมันก็จะทำการเก็บแล้วมันก็จะทำการล้างเองอัตโนมัติของมันนะ โดยที่เราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยนะครับถ้าเกิดใครอยากที่จะประหยัดนะครับ อาจจะทำ ไอ้สายพานนะครับให้เลี้ยวมาทางนี้ก็ได้นะ เลี้ยววนมานะครับแล้วก็กล่องอาจจะไปอยู่ข้างหลังหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ มันก็ทำได้เหมือนกันนะครับทำได้หลายแบบเลยนะเกมนี้ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลองทำอีกสักหนึ่งชั้นแล้วกันนะครับ อ่ะวิธีการทำชั้นที่2ก็คือต่อบล็อกขึ้นมานะครับให้สูงเลย โทเทมนะครับขึ้นไปนะ โอเคนี่คือชั้นที่2นะครับแล้วก็วางสายพานเหมือนเดิมเลยนะแล้วก็วางโทเทมต่อครับ นี่ครับก็คือชั้นที่2นะครับ ขุดเลย พรวนดินพรวนดินแล้วก็วางแครอทเลยครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณ2ชั้นไปก่อนนะตอนนี้ยังไม่ค่อยมีตังค์นะ <laughs> อ่ะ ก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำใหญ่กว่านี้ก็ทำได้นะทำสูงไปเลยก็ได้นะครับ ผมไม่รู้ในแบบนี้นะครับจะมีคนเคยทำหรือยังนะ อาจจะมีแล้วก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาละที่เหลือก็แค่ไปตกปลานะครับแล้วก็เอาปุ๋ยเนี่ย มาใส่ต้นไม้ให้เต็มนะครับแค่นั้นก็จะเร็วขึ้นนะครับหรือว่าใครอยากจะให้เร็วกว่านั้นนะครับก็กด F แล้วก็อัปเกรดได้นะครับนี่ไง สามารถอัปเกรดนะครับทั้ง Utility นะครับแล้วก็ Effect ต่างๆนะครับซึ่งอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้แล้วแต่คนแล้วกันนะครับผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้าเราทำแบบสูงขึ้นไป10ชั้น20ชั้นนะครับ ต้องมาอัพอันนี้ <laughs> ไม้ไม่พอแน่นอนนะครับแล้วก็ตังก็ไม่พอด้วยนะ เอาแล้วแครอทเริ่มไหลมาแล้วนะครับนี่ เห็นปะมันล้างเร็วเหมือนกันนะ เห็นป่ะครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ ถือว่าดีนะครับนี่เป็นไงระบบ การทำฟาร์มอัตโนมัติของเรานะครับเราก็ไปทำอย่างอื่นได้นะ แล้วก็ฟาร์มมันก็จะไหลมาเรื่อยๆนะครับแล้วเราค่อยมาเก็บขายทีเดียวนะ ดูดิเห็นปะ ไหลมาเรื่อยๆครับมันก็ล้างแป๊บเดียวเสร็จนะ นี่ครับ สบายแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้ววันหนึ่งก็เดี๋ยวเก็บของขายเอาแล้วกันนะ นี่ เริ่มตกมาเร็วแล้วนะ เห็นไหมครับ ระบบการทำฟาร์มอัตโนมัติของเรา โอ้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับนี่การทำฟาร์มอัตโนมัติของเรานะครับ แล้วก็ก่อนที่จะจบคลิปนะครับวันนี้มาเร็วไปเร็วนะ เรามี treasure ครับมาเปิดกล่องสุ่มกันอีกแล้วครับผม เปิดมาตรงนี้เลยแล้วกันนะ ป้ามลงไป ดูซิว่าเราจะได้อะไรตึ๊บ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 ตุ้ม ของดีมาเหอะขอร้อง ขอร้องดาบดาบ เฮ้ยโอ้โห ได้ common อีกแล้วอ่ะ น่าจะได้ของดีๆบ้างจังเลยอ่ะ ได้เป็น นี่นะครับ Crystallized Obsidian นะ โอเคที่เหลือก็ ใช้เวลาในการทำอย่างอื่นมั่วซั่วไปแล้วนะครับแล้วก็ รอมันเต็มนะแล้วค่อยเอาไปขายนะครับแบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะขายแล้วหาเงินขายแล้วหาเงินต่อยอดขึ้นไปสูงๆนู่นเลยนะครับ โอเคเอาของมาขายกันหน่อยดีกว่านะครับนี่ ตอนนี้มี500กว่าชิ้นนะ ขายไปได้ 13,000 นะครับขายไปเลยนะ แล้วก็สิ่งที่พลาดไม่ได้นะครับขาดไม่ได้ในการทำฟาร์มนะครับก็คือ นี่นะครับวิ่งมาที่จุดตกปลาเมื่อกี้นะครับนี่จะมี NPC ชื่อดอมอยู่นะครับคุยเขาเลยนะ เขาจะเป็น NPC ที่ขายเครื่องแพ็คของครับอันนี้นะ โอเค ซื้อมาเลยนะครับในราคา 10,000 นะครับ โอเค เหลือตังค์ 6,000 นะโอ้ เนี่ยครับเราสามารถที่จะเอาพวก ผักที่เราทำมานะครับเอาไปขายกับเขาได้นะ นี่แครอทนะครับ ขายได้ 3,000 น่ะผมไม่รู้ว่าแพ็คกี่ชิ้นน่ะ โอ้100แครอท 3,000 เหรอคุ้มปะเนี่ย เฮ้ยคุ้มนะ ก็คือแพงก็คือราคาเท่า onion เลยป่ะครับอันนี้เพิ่มขึ้นมาอีก500-600นะแพงขึ้นมา100นะครับถ้าแพ็คขายนะ ก็เอามาขายกับดอมได้นะครับ กับดอมเขารับซื้ออยู่นะแล้วก็ไม้ที่ตัดมานะครับก็สามารถที่จะเอามาขายได้เช่นเดียวกันนะโดยที่เอามาทำเป็น แผ่นไม้นะครับโอ้แพงด้วยนะเนี่ยโอเคกลับบ้านดีกว่านะ เอาล่ะทีนี้เราก็มาลองวางดูนะว่า ไอ้ Create Pack เนี่ย มันใช้ยังไงนะครับ อาจจะต้องเอาไอ้นี่ออกปะ ลองเอากล่องออกก่อนนะ แล้วก็เอาไอ้ Create Pack เนี่ยใส่เข้าไปแทนนะครับ นี่เป็นแบบนี้ปะ Create Pack ต้องตั้งค่าเป็น แครอทปะ นี่นะครับ โอเค เราตั้งค่าเป็นแครอทเสร็จแล้วก็เอา กล่องมาวางหรือเปล่า โอเคแบบนี้ก็ยาวๆนะครับรอเขาปั๊มแครอทนะ ถึง100อันปุ๊บก็ได้1กล่องส่งมาใส่กล่องนี้ ใช่ปะ <laughs> น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเอ้ยโหแบบนี้สบายเลยทำให้เรามีกำลังใจนะครับอยากจะทำขึ้นไป tower สูงๆนู่นเลยนะครับ เอามาแถมแถมแถมกันนิดนึงแล้วกันนะครับไหนๆเราวันนี้เราไปตกปลากันมาใช่ไหม เรามาที่โต๊ะเฟอร์นิเจอร์ครับแล้วก็ สิ่งที่เราได้มาในการอ่านบูปินนะก็คือนี่นะครับเนี่ย เป็นอะไรนะสมอเรือนะครับเราสามารถเอาวางไว้ใน fish tank ได้นะครับก็คือ ถังปลานี่เองนี่นะ ถังปลา <laughs> ถังปลา <laughs> ตู้ปลาถังปลาอะไรล่ะ นะครับแล้วก็ อันนี้นะครับเป็นเรือเล็กๆนะครับ เอาไว้วางในตู้ปลาเหมือนกันนะ สิ่งที่เราจะต้องหาก็คือ crystallized aquamarine นะครับ ซึ่ง หายาก <laughs> เราจะต้องไปซื้อไอ้โทเทมมาแล้วก็ทำการหาหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวต้อง ลองดูก่อนนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นตู้นะครับที่เอาไว้ใส่หิ่งห้อยนะ นะครับ ผมจะลองทำมาดูแล้วกันนะ ส่วนตู้ปลานี้อาจจะยังทำไม่ได้นะอาจจะต้องรอเป็น part ที่คุยเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับการเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะ เอาไฟก่อนแล้วกันนะครับผมจะเอาเป็นตู้ใหญ่มาเลยแล้วกันนะโอเคโอ้ตู้ใหญ่เหมือนกันเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็ต้องทำโต๊ะในการวางมาด้วยใช่ไหม โอเคมีโต๊ะแล้วก็มีตู้แล้วครับเดี๋ยวผมจะวางไว้แถวนี้ก่อนแล้วกันนะเอ้า ตู้มันวางบนโต๊ะไม่ได้เหรอ My God ต้องวางที่พื้นเหรอ ถ้างั้นเดี๋ยวผมต่อบล็อกขึ้นมาได้ไหมกำตู้มันวางบนโต๊ะไม่ได้ครับนี่โต๊ะนี้ไม่มีประโยชน์เลยนะเนี่ย โอเคนี่ แล้วเราใส่อ๋อนี่ครับ ใส่ได้3อัน4อัน5 6อัน โอเคเราใส่ หิ่งห้อยได้6ตัวนะครับนี่ โอเคเป็นตู้หิ่งห้อยนะ โอเค เฮ้ยอย่างเท่เลยนะครับ <laughs> ทำตู้เดียวก็พอแล้วนะครับเปลือง <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้มัน92เมล็ดแล้วนะครับไม่92เมล็ด92อันแล้วนะครับ แครอทนะเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งเราจะได้เห็นกันแล้วนะครับว่า มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะเฮ้ยอันนี้อันที่99นะครับ นี่99แล้วขาดอีกอันนึงเร็วๆรีบตกมาสิลูกๆ ตกมาแล้วครับอันสุดท้ายนะ ไป นี่ไงเปลี่ยนมันเป็นกล่องจริงด้วยครับเนี่ย โอเคอย่างเท่เลยนะ สบายใจละทีนี้ <laughs> ร่ำรวยแน่นอนนะครับเฮ้ยโอ้โห ทำไมกระเด็นแรงขนาดนั้นล่ะลูก เอาละครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ก็เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟาร์มอัตโนมัติของเรานะฟาร์มแครอทสุดที่รักของเรานะครับแล้วก็ ยังไม่วายนะครับเกลือเหมือนเดิมนะสำหรับการเปิด Treasure Chest นะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับเราจะมาดูกันในเรื่องของการทำฟาร์มสัตว์นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาสถานที่ในการทำฟาร์มที่ใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ ทำโซนของสัตว์แต่ละอย่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระบบในการทำฟาร์มสัตว์เนี่ยมันจะมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับใน part หน้านั่นเองนะครับอย่าลืมใครที่ชอบเกมนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับผิดถูกยังไงแนะนำกันได้แล้วกันนะครับผมเป็นมือใหม่ในการเล่น Roblox นะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์มากๆเลยนะครับดีใจมากเลยนะครับที่ชอบเกมนี้ด้วยกันนะครับยังไงฝากแนะนำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมฝากติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใน part หน้านะครับกับการเลี้ยงสัตว์นะครับสำหรับ part นี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บๆทุกคน